เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าวิวาทกันเรื่องราวเกิดขึ้นมาจากสุนัขที่บ้านหลังหนึ่งเลี้ยงค่ะ ปรากฏว่านะคะเรื่องราวนี้เราได้มีการนำคลิปวิดีโอเนี่ยที่ได้จากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้นะคะแล้วก็นำมาเผยแพร่ต่อ เรื่องราวนี้เป็นเหตุการณ์ดุเดือดเลือดพล่านค่ะเมื่อเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเกิดทะเลาะกันด้วยเรื่องของสุนัข โดยเจ้าของสุนัขซึ่งเป็นผู้หญิงถึงขั้นเอาปืนออกมาถือนะคะ แล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกเหตุการณ์ของเพื่อนบ้านนะคะ คู่หนึ่งที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องของสุนัขค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นคลิปเหตุการณ์เพื่อนบ้านทะเลาะกันด้วยเรื่องของสุนัขจนถึงขั้น เจ้าของสุนัขซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องเดินเข้าไปเอาปืนออกมายืนนะคะ แล้วก็ถืออยู่หน้าบ้านแล้วก็มีปากเสียงโต้เถียงกันอย่างดุเดือด เนื่องจากเจ้าของสุนัขไม่พอใจที่อีกฝ่าย บอกว่าจะทำร้ายสุนัขของตัวเองค่ะ ส่วนอีกฝ่ายก็มีอาการไม่พอใจเช่นเดียวกันนะคะ ที่เจ้าของบ้านปล่อยให้สุนัขออกมาอยู่บนถนน แล้วก็พุ่งเข้ามาจะกัดเขาก่อนที่คู่กรณีจะเดินขึ้นรถขับออกไป แล้วก็ทิ้งท้ายด่าสวนกันไฟแลบ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ โดยพบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ 70/3 ในหมู่บ้าน แห่งหนึ่งในตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยเจ้าของบ้านที่ยืนถือปืนคือนางสาวศิสนากิติสุภานนท์ส่วนคู่กรณีที่มีเรื่องกันก็เป็นสองผัวเมียคือนางอุดมศรีหนูรุ่น และก็นายคุณากรบุญกูล ซึ่งมาเยี่ยมแม่ที่อยู่บ้านติดกันกับหญิงสาวที่เลี้ยงสุนัขนั่นแหละค่ะ จากการสอบถามนางอุดมศรีนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยขับรถกระบะมากับสามีเพื่อซื้อกับข้าวมาให้คุณแม่ที่บ้านอยู่ติดกันกับบ้านคู่กรณีค่ะ แต่ตัวเองเนี่ยพอลงจากรถก็เดินเข้าบ้านไป แต่สามีนั่นแหละค่ะพอลงจากรถมาจู่ๆก็มีสุนัขของเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะที่เลี้ยงเอาไว้หลายตัว วิ่งเข้ามาหาสามีค่ะ สามีก็เกิดอาการกลัวนะคะ จึงได้ถอดรองเท้าแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาเพื่อที่จะไม่ให้สุนัขเข้ามาใกล้ แล้วก็เดินเข้าบ้านไป แต่พอออกมาค่ะ เธอบอกว่าเห็นผู้หญิงบ้านติดกันเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของสุนัข ถือปืนค่ะ เอามาวางอยู่หน้าบ้าน สามีจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้ แล้วก็พูดว่าเห็นแฟนตัวเองเนี่ยจะตีสุนัขของเขาจึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้น ซึ่งตอนนั้นเธอบอกว่ารู้สึกกลัว เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยถือปืนอยู่ แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องแค่นี้จะถึงขั้นกับขนาดเอาปืนออกมาเลยเหรอ แล้วก็ยังท้าให้ไปแจ้งความ และหลังเกิดเหตุนะคะ เธอบอกว่าเธอได้ตัดสินใจไปขอเข้าแจ้งความไว้ที่โรงพักทุ่งลุง ซึ่งทีแรกตำรวจก็จะไม่รับแจ้งความนะคะ บอกว่ายังเอาผิดไม่ได้ เพราะว่าต้องมีหลักฐานสุนัขที่จะมากัดด้วย แบบนี้เอาผิดไม่ได้ เพราะว่าถือปืนอยู่ในบ้านของเขาด้วย และปืนก็ยังมีใบอนุญาตถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้เล็งปืนมาใส่ที่สองสามีภรรยา ซึ่งทำให้สองสามีภรรยาคนนี้บอกว่าก็ได้แต่เงียบแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าต้องให้ตายก่อนเหรอถึงจะเกิดเรื่องนะคะแล้วก็แจ้งความได้แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นตำรวจนะคะก็โทรศัพท์มารอบ2แล้วก็เรียกสามีไปสอบปากคำพร้อมกับให้ลงบันทึกประจำวัน ด้านคุณศิษนาเจ้าของสุนัขค่ะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 10:30 นของเมื่อวานนี้ค่ะ คู่กรณีมาจอดรถหน้าบ้านนะคะแล้วก็ตนก็ขับรถเข้าบ้านนะคะแล้วก็สุนัขยังอยู่นอกบ้านก็ไม่รู้แล้วว่าคู่กรณีจะมาตอนไหน พอชายคนนี้ลงจากรถสุนัขของเธอก็เข้าไปเห่าทักทายเธอบอกว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าลักษณะการกระดิกหางเพราะคนแปลกหน้าและก็รถแปลกหน้าก็เข้าไปดมไปดอมตามวิถีสุนัขนี่เธอบอกว่าอย่างนี้และชายคนนี้ก็เอารองเท้าเนี่ยเธอบอกว่าผู้ชายข้างบ้านหรือว่าสองสามีเนี่ยนะคะที่มาด้วยกันเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ยเอารองเท้าไปขว้างใส่สุนัขของเธอซึ่งตอนนั้นเนี่ยตนเองก็นั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านและก็เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอดและดูแล้วว่าท่าไม่ดีเพราะชายคนนี้มีอาการจะทำร้ายสุนัขตัวเองจึงเอาปืนออกมาไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันปรามให้อีกฝ่ายเห็นว่าอย่าล้ำเส้นและตอนที่เอากระสุนมาใส่เพราะชายคนนี้เนี่ยได้ขว้างรองเท้าใส่สุนัขและจะขว้างใส่ตัวเองด้วยค่ะเธอบอกว่าต้องการจะป้องกันตัวหากชายคนนี้ทำอะไรมากกว่านั้นโดยปืนที่เธอถืออยู่ก็เป็นปืนขนาด.38 ลูกโม่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งนางสาวศึกษนาเจ้าของสุนัขยอมรับค่ะว่าตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้ 13 ปีก็มีเรื่องกับบ้านข้างๆมาโดยตลอดในเรื่องของสุนัขที่เลี้ยงเรื่องจอดรถบ้างเรื่องเสียงดังบ้างค่ะและเรื่องในวันนี้ก็น่าจะมีสาเหตุที่ไม่ถูกกันอยู่แล้วจึงพอสุนัขไปเห่าจึงทำให้บ้านข้างๆเกิดอาการไม่พอใจ ผู้สื่อข่าวของเราจึงขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเกิดเหตุก็พบว่าตอนที่นายคุณากรนะคะลงมาจากรถก็มีสุนัขเข้าไปเห่าจริงค่ะแล้วก็ได้ถอดรองเท้าชูขึ้นแต่ก็เห็นว่าไม่ได้ตีนะคะแล้วก็เดินเข้าบ้านไปส่วนกล้องวงจรปิดอีกมุมเป็นภาพขณะที่นายคุณากรกับภรรยาออกมาจากบ้านและก็มีปากเสียงกันซึ่งนายคุณากรก็ถอดรองเท้าขว้างใส่สุนัขไปหนึ่งครั้งแล้วก็ทำท่าจะขว้างใส่นางสาวศิษนาด้วยก่อนจะเดินขึ้นรถขับออกไป ส่วนทางด้านคดีเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนพยายามจะให้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันนะคะเนื่องจากว่าทั้งคู่ได้เข้าแจ้งความเอาเรื่องกันโดยฝ่ายเจ้าของสุนัขก็แจ้งเรื่องของหมิ่นประมาทส่วนสองสามีภรรยาก็แจ้งความว่าถูกข่มขู่ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วส่วนเจ้าของสุนัขนั้นทราบว่าเคยมีเรื่องกับเพื่อนบ้านจากปัญหาเรื่องสุนัขแล้วก็ถูกแจ้งความเอาไว้ถึง4คดีแต่สุนัขที่เลี้ยงไว้นะคะแต่ก็ไม่เคยไปกัดใครจริงๆสักทีเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะของเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นจนเป็นคดีที่ทั้งคู่เข้าแจ้งความกับทางตำรวจลองไปฟังดูค่ะ
แล้วใครว่าไม่ได้ว่าหมาเลยไม่ได้ว่าอะไรหมาเลย
เมื่อกี้มาเห็นอยู่หมามันทำอะไรที่
เอ้ยไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
แล้วคนแปลกหน้า
กล้องมีไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะเมื่อกี้
ไม่ทำอะไรเห็น
ก่อนที่จะ
เอารองเท้าเนี่ยซัดมัน
ก่อนที่ จะเอาปืนมาตั้งนะไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะเขายืนคุยอยู่ตรงนี้เขายืนคุยอยู่ตรงนี้เฉยๆ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ถ่ายมาเลยอยู่ในเขตบ้านมึงถ่ายไปเลย
ได้นี่ เดี๋ยวมึงเจอกูไม่เกิน10 นาที
ทะเลาะกับเขาทั่วบ้านแล้วยังไม่คิดอีกเหรอ
แล้วทะเลาะอะไรแบบคนมันจะหาเรื่องหมา
ตายแล้วตายแล้ว
ได้ทีได้ทีได้ที
เว่นคุยมาเนี่ยไป
อะไรอะมันก็แปลกหน้า
เออ
ได้ไปก่อนได้ไปก่อน
มันก็ ต้องเห่าอยู่แล้ว
มึงก็เก็บไว้ในบ้านเลย
เอาเก็บได้ยังไงอ่ะเราก็ไม่จะรู้ใครจะมาตอนไหน
เออ
แล้วใจกูอยู่บนนั้นเนาะ
เอา
เออ
แล้วก็หมาก็อยู่บนถนนหมาทำไม
บ่อยครั้งนะคะที่เราจะเห็นปัญหาเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้าน แล้วก็จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านแบบนี้คุยกันดีๆนะคะเพราะดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งก็ที่เลี้ยงสุนัขอยู่ในบ้านด้วย แต่ก็ยังไม่เคยเกิดปัญหาเช่นเดียวกับที่เราเห็นเป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่ใจเย็นๆค่ะค่อยๆคุยกันนะคะ